สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงสิมาแกงเห็ดสู่กินค่ะ แกงเห็ด เห็ดที่เก็บมานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ล้างแล้ว นี่คือเห็ดรวมค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง มีเห็ดอีหยังแน่นะคะ เอามาแกงอยู่หลังบ้าน อยู่ครัวไทยหลังบ้านค่ะพี่น้อง แกงในบ้านบ่ได้ มันนั่น มันเหม็นปลาร้า <laughs> แกงในบ้านมันเหม็นก็เลยต้องเอาขนออกมาแกงอันอยู่ข้างหลังบ้านนะคะพี่น้อง เบิ่งแดดเต็มฟ้าพุ้น แดด แดด แดดฮ้อนๆ คักๆ แน่ๆ มื้อนี้ เบิ่งสิให้เบิ่งว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เครื่องแกงมันเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง อันนี้เตรียมไว้แล้วก็คือ อันนี้เป็นผักอีตู่ค่ะพี่น้องเนาะ ผักอีตู่ที่เป็นปั้น ที่เป็นใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ นี่คือผักอีตู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นอีหยังเด้อ เป็นก้อนนี่ เพราะว่าอันสดๆ มันนั่น มันบ่ทันงามค่ะพี่น้อง บ่ทันได้พอเด็ด มันน้อยอยู่ แล้วก็สิมีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ บักพริกโดดนะคะพี่น้องนะ แล้วก็สิมีนั่น เห็นบ่ แมงวันมาแล้ว อากาศร้อนแมงวันก็มาค่ะ เฮ็ดกับข้าวหลังบ้านนี่แมงวันมาดีๆ เด้พี่น้อง ต้องปิด นี่อันนี้ก็คือ แทนน้ำยานางค่ะพี่น้องเนาะ ยายนงปั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นน้ำหยังก่อนล่ะ แทนน้ำยานางไหมค่ะ นั่นแมงวันมาแล้วพี่น้อง ข่อยสิฟ้าวแกงก่อน เอ้ย น้ำผักโขมค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่ดื่มกินก็ได้สดๆ เลยค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ปั่นเรียบร้อยแทนน้ำใบยะนางนะคะ อันนี้คือปลาแดก ปลาร้าต้มยายนงต้มเองค่ะ ข้นๆ นะคะพี่น้อง นี่แมงวันมาแล้วพี่น้อง ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวหลังบ้านเป็นจั่งซี้ละ หน้าฮ้อน อันนี้ก็คือเห็ดนะ ฟ้าวแกงก่อน เอ้ย ฟ้าวเว้าก่อน <laughs> เห็ดไอ้ที่ไปเก็บมาล้างเรียบร้อยแล้ว ลวกเรียบร้อยแล้ว สารพัดเห็ดค่ะพี่น้องนะ ข้างล่างพุ้น เยอะแยะ เห็ดนะ เห็ดรวม เป็นเห็ดรวมค่ะ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดอันนี้นะคะ ล้างลวกแล้วนะคะ ลวกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นะ แล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้านี่แหละค่ะพี่น้อง มัน นี่นะคะ เดี๋ยวก็สิเก็บผักไส่ ผักไส่ก็สิเอาอยู่นี่ค่ะพี่น้องนี่ ผักไส่ก็สิเอาอยู่กระถางนี่ นี่ผักไส่ก็พอได้กินได้เล็มอยู่นะคะ กำลังงาม เก็บใส่ถิ่มใส่หม้อเลยนะคะ นี่ผักไส่ มันยุบ มันขึ้นตามต้นบักกูดนี่นะคะ มันขึ้นนี่ ก็เลยบ่ถอนทิ้ง เอาไว้ถ้าใส่แกงเห็ดซะก่อน <laughs> นะ นี่ อ่ะค่ะ ยายนงสิฟ้าวแกงแล้ว แมงวันสิมาค่ะ นะคะ อ่ะ ครัวไทยหลังบ้านเลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อุ้ย อ่ะ เปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาหม้อมาค้างก่อนค่ะ อ่ะ ก็สิเทอัน เทใส่หม้อ เป็นน้ำ เอาเทใส่เคิ่งเดียวก่อนนะคะ ใส่กับเห็ด แล้วก็ไป นี่นะคะ ใส่น้ำบ่หลายนะ แกงเห็ดนี่นะคะ แล้วก็เอาเห็ดลงใส่ แล้วก็ไปค้างหม้อเลยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ นี่ เห็ดที่ลวกแล้ว ทั้งเห็ดสารพัดพู้นน่ะ มีฮอดเห็ดอันมันปู เห็ดเหลืองมันปู เห็ดทุกอย่างค่ะ เป็นเห็ดรวมนะคะ นี่นะ เดี๋ยวยายนงก็สิเอาไปแกง สิเอาไปค้างหม้อก่อนบัดทีนี้ ไปค้างเตาก่อน แก๊สเหมิดบ่ ได้อยู่จ้ะ บ่ทันเหมิดนะ เริ่มติดเตาใหม่ๆ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เปิดบ่แฮง รอสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกค่ะ ในช่วงที่ระหว่างรอให้น้ำเดือด น้ำเห็ดเดือดก็สิเก็บผักล้างรอเนาะค่ะเนาะ ยอดผักไทรงามๆ นี่จ้ะพี่น้อง ยอดผักไทรกำลังงามๆ เก็บถิ่มใส่หม้อ ก็แม่นอยู่ใกล้หม้อเนาะนี่เนาะ แต่ว่าต้องล้างซะก่อน ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดเด้อนี่ผักไทรนี่ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ว่าสิถอนทิ้งแล้วทีแรก เห็นมันอันขึ้นนำต้นบักขูด นี่เห็นบ่ ใบบักขูดกำลังงาม เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง แตกยอดดีดี เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ ยอดบักกูดข่อย อ่ะ ให้งามๆเด้อ ยามหน้าฝนข่อยก็เอาเข้าไปไว้ในอันกรีนเฮาส์ค่ะ ต้นบักกูดนี่ จ้ะ หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง หม้อกำลังฟด กำลังเดือด เก็บอีกจักหน่อยก่อนมันสิยุบลง แกงเห็ดมันหวานค่ะพี่น้อง มันต้องใส่อัน เห็ดธรรมชาตินี่มันหวานคักค่ะ มันต้องใส่ใบผักไทร ใบอันมะระนะคะ นี่ ให้มันตัดหวานจักหน่อย รสชาติมันสิกลมกล่อมนะคะพี่น้อง ผักไทรข่อยพอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ เอ้ย ยอดบักกูดข่อยแหม เหลี่ยมมาบมาบขึ้นพุ้นน่ะ แต่ยอดงามๆ <laughs> อ่ะ พอละจ้ะ เดี๋ยวรอทิ้งใส่หม้อ อุ้ย กลิ่นหอมออกแล้ว กลิ่น อ้าย เอาอันทัพพีมาคนก่อน อุ้ย ดอกเห็ดระโงกแดงจ้ะพี่น้อง ดอกเบ้อเร่อเลย นี่คือเห็ดอันมันปูค่ะ นี่เห็ดระโงกแดงนะคะ เห็ดระโงกส้มก็มี นี่คือเห็ดระโงกส้มค่ะ นี่เห็ดตะขานะคะ แล้วก็เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดไส้เดือน แล้วก็เห็ด อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่นะคะ เห็ดหน้าแหล่ ก็เป็นเห็ดหยังแน่ล่ะ สารพัดเห็ดที่ยายนงเก็บมานั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเติมปรุงเครื่องก่อนนะคะ นี่คือน้ำปลาร้า ปลาร้าปรุงเครื่อง นัวๆ นะคะพี่น้อง ใส่ทัพพีเดียว เพราะว่ารสมันเข้มข้นค่ะ เป็นปลาร้ากาฬสินธุ์นะคะ สูตรกาฬสินธุ์ยายนงต้มเองค่ะพี่น้อง แซ่บ กลิ่นแฮงขนาด ปลาแดกนงนะคะ โอ้ย ขออภัยเด้อ ใส่น้ำปลา 1 ทัพพีพอนะคะ นี่กลิ่นปลาร้าเริ่มออกแล้วนี่นะคะพี่น้อง <laughs> อุ้ย อบอวลไปอันหาบ้านหลังอื่นพุ้น คนไปคนมา อุ้ย กลิ่นออกแล้วนะคะ หอมห่วยๆ แล้ว ขอซิมก่อนนะจ๊ะ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> มาซิมนำกัน <laughs> แซ่บแซ่บหอมห่วยห่วยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ อ่ะ สิใส่ผักไส่แล้วละบาดทีนี้ก็สิปิดเตาแก๊สค่ะ ปิดแก๊สไว้ใส่ผักไส่ ใส่ผักไส่ ใส่ใบอันนี้ลงไปนะคะ ใบผักไส่ ใบแมงลัก เอ้ย แมงละ เอ้ย ใบผักมะระ มะหอยนั่นแหละค่ะ พี่น้อง อุ้ย เฮ็ดอั่วรั่วอยู่ค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ หอมห่วยห่วยแล้ว ซิมอีกรอบ <laughs> แซ่บหวาน ขนาดใส่ผักไส่ โอ้ ผักไส่ เดี๋ยวผักไส่ออกจักหน่อยก่อน มันยังหวานอยู่ค่ะพี่น้อง มันหวานเห็ดค่ะ อ่ะ ให้ผักไส่ออกละลายออกจักหน่อยก่อน เห็ดธรรมชาติมันสิหวานค่ะ สุดท้ายเติมด้วยน้ำ น้ำสมุนไพร ใบผักโขมหรือใบย่านางนั่นแหละค่ะ โอ้ พี่น้องเฮ็ดอั่วรั่วอยู่หั่นน่ะ มาเบิ่งนำกัน มาแซ่บนำกันเด้อบาดที่นี่ พี่น้องจ๋า ซิมบาดสอง เทื่อสองก่อน โอ้ย นี่แหละค่ะ แกงเห็ดสูตรยายนง แกงแบบบ้านๆ อีสานบ้านข้อยนะคะ น้ำอันนี้ก็ดื่มได้นะคะพี่น้อง เป็นน้ำผักโขมสดๆ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวยายนงจะดื่ม เป็นน้ำผักโขม น้ำสมุนไพรค่ะ แทนน้ำใบยะนางนะคะ ดื่มได้เหมือนน้ำใบยะนางเลยนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งแหน่ แกงเห็ดข่อย พุ้น ใส่ผักใส่ มาค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ มาโซะนำกันจ้า พุ้นน่ะ เฮ็ดอ้วนรั่วอยู่ โอ้ย มาเด้อจ้า บาดที่นี่ ตักใส่ถ้วยเอาไปกินในบ้านดอก เพราะว่ากินข้างนอกมัน แมงวันมันมาค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ มันได้กลิ่นปลาร้า มันก็เลยมา นะ พุ้นเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศสวนน้อยหลังบ้านยายนง พุ้น แดดเต็มฟ้าอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย อ่ะ มาค่ะพี่น้อง กินแล้วยายนงก็สิออกไปเก็บเห็ดอีกคือเก่ามื้อนี้นะคะ มากินข้าวก่อน อันนี้คือข้าวเที่ยงเด้อค่ะเนาะ กินเที่ยงแล้วยายนงก็สิออกไปเก็บเห็ดค่ะ เอาไปกินในบ้านก่อนนะคะ เด้อบาดที่นี่ สิกินแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้ เป็นตาแซ่บ พุ้นน่ะ ฮ้อนมือ เททั้งหม้อนี่ น้ำยังเขียวๆ อยู่เลย จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แกงเห็ดข่อย มาเด้อบาดที่นี่ กินนำกันจ้ะพี่น้อง นี่ ถ้วยบักใหญ่เลยค่ะ ซ้ำบักใหญ่ ซ้ำหนึ่งเอาโลด จ้ะพี่น้อง จะแซ่บบ่ <laughs> ไป ไปกินเด้อบาดที่นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันจ้า แกงเห็ด แกงเห็ดรวม หลายๆ เห็ด สารพัดเห็ด จ้าพี่น้อง มากินแกงเห็ดนำกันฮ้อนๆ บาดที่นี่ มาเด้อบาดที่นี่ ไผสิมากิน แกงเห็ดรวมร้อนๆ จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ซ้ำกะละมังหนึ่งเอาโลด กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง มาเด้อ ซีมอันนี้ก่อน <laughs> โอ้ย ใส่มือเด้อค่ะ ฮ้อน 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 เห็ดขายาวๆ นะคะพี่น้องนี่ เอ้ย ฮ้อน ฮ้อน <laughs> เห็ดอัน โอ้ย คิดชื่อบ่ออกอีกแล้ว <laughs> ขออภัย เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง โอ้ย ข่อยฮ้อน ขายาวๆ นะ เห็ดระโงก สีแดงๆ นะจ้ะ สีสดๆ นะ ที่ยายนงเก็บมาน่ะ แซ่บอีหลี พุ้นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ดอกบักใหญ่เลยค่ะ อ่ะ โอ๊ย <laughs> ขออภัยนะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ ใส่ผักไส่ค่ะ โอ้ย ขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้ะ บัดที่นี่มาเด้อ ไผสิกินนำกันค่ะ พี่น้อง